สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ได้มาเจอกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณพ่อกันนะคะว่าเป็นอะไรมานะคะ และทำไปเป็นยังไงบ้างค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
ที่แรกเป็นอะไรมาคะ
ปวดหัวเข่าครับ
ค่ะ และตอนนี้เป็นไงบ้างคะหลังทำไปแล้ว
ตอนนี้เข่าโล่งขึ้นงอได้แล้วครับ
ค่ะ ทีแรกมานั่งขัดสมาธิไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลย
ทีแรกของมานั่งขัดสมาธิไม่ได้นะคะ ไหนทดสอบนั่งขัดสมาธิให้ดูหน่อยค่ะ ลงไปนั่งเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นั่งขัดสมาธิได้ดีขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคน ทีแรกมา นั่ง
ไม่ได้เลย
ทีแรกมาไม่ได้เลย แต่ตอนนี้นะคะ นั่งขัดสมาธิได้ดีขนาดนี้เลยนะคะไหนยืนขึ้นให้ดูหน่อยนะคะ นี่นะคะ
ค่อยๆยืน
ยืนได้คล่องแคล่วขนาดนี้เลยนะคะ ทีแรกคุณพ่อมานั่งขัดสมาธิไม่ได้เลย และปวดหัวเข่ามากใช่ไหมคะตอนนี้เยี่ยมไหมคะ
ได้ เยี่ยมเยี่ยม
หายไหมคะ
ได้แล้วให้แล้ว
หายแล้วนะคะทุกคน ค่ะถ้าใครมีอาการที่นั่งขัดสมาธิไม่ได้ นั่งพับเพียบไม่ได้นะคะ มาแบบปวดๆเลยนะคะ วันนั้นน่ะ 80% 70% คุณต้องหายปวดแน่นอนนะคะ ค่ะ ให้คนปวดหลังสะโพกร้าวลงขานะคะ มาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาสามารถทำให้คุณหายปวดได้ 70% แน่นอนค่ะ ค่ะ คนที่ปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้นนะคะ วันนั้นนะคะ 70% อาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาสามารถทำให้คุณยกแขนได้ 70% วันนั้นต้องหายปวดแน่นอนค่ะ นี่นะแข้ง แล้วก็หัวเข่ามาแบบปวดๆเลยนะคะ ยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ วันนั้นอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดา สามารถทำให้คุณหายปวดได้ 70% แน่นอนค่ะ ค่ะ ฝากไว้หน่อยนะคะกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดานะคะ ติดต่อได้แค่ที่เบอร์โทร 0931547265 ค่ะ confirm อีกทีนะเยี่ยมไหมคะกับอาจารย์หมอปลา
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเลยนะคะ คุณพ่อเยี่ยมเลยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ